ชื่อมะลิอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ ตอนไม่สบายก็จะใช้รับเต็มเต็มหมดเต็มเต็มเพราะว่า เอ่อสิ่งนี้มันทำให้นึกได้ว่าตัวเองทำมาคือความชั่วที่ทำมามันมันไม่จบไม่สิ้น มันหาที่ตนที่สุดไม่ได้แล้วก็พอคิดว่ารับเต็มเต็มหมดเต็มเต็มมันมีพลังที่จะยินดีโลกได้เรามีพลังที่จะ เอ่อเข้าใจเรื่องกรรมว่าตัวเองทำมามันก็เลยอยู่ที่ทำที่ต้องเจ็บป่วยบ้างมีอะไรบ้างแล้วทีนี้ก็ยินดี เต็มใจรับเต็มใจให้หมดไปแล้วก็สบายใจพยายามลดความอร่อยด้วย ลดกิเลสด้วย เวลาจะเป็นโรคอะไรก็ตามเอ่อมันทำให้หายเร็วกว่าทำให้ใจไร้ทุกข์ด้วยสบายใจที่จะกินสิ่งที่ดีต่อสุขภาพโรคที่เราเป็นมันจะลดลงได้เร็ว ก็ พอคิดแบบนี้ได้ ไม่คิดว่าอยากจะหายเร็ว ไม่คิดว่าอยากจะหายช้าไม่คิดว่าจะอยากหาย <laughs> คิดแค่ว่าตามวิบากดีที่สุดแล้วตามวิบากมันถูกแล้วแล้วหมดเมื่อไหร่มันโชคดีมากแล้วที่ได้ใช้วิบาก เพราะใจมันไม่ทุกข์มันเทียบได้กับ เอ่อคนทางโลกที่เขาไม่ได้รักษาตัวเองด้วยสมุนไพรหรือด้วยพืช พืชต่างๆแล้วก็ไม่ได้ปฏิบัติศีล ส่วนใหญ่เขาจะวุ่นวายมากจะกลัวตายจะกลัว กลัวทุกอย่างทีนี้ก็จะรู้สึกว่าทรมานเท่ากับแผ่นดินทั้งแผ่นดิน แต่ถ้าปฏิบัติศีลทำใจ ไร้ทุกข์ใจไม่กลัวตายไม่กลัวโรคแล้วก็ยอมใช้วิบาก มันเป็นเรื่องจริงอะความทรมานที่จะรู้สึกได้ที่เมื่อก่อนคือเวลาไม่สบายแล้วกินพืชเป็นหลักหาความสมดุลได้เร็วกว่าใจไม่ทุกข์ไม่กลัวมันมีผลทางจิตด้วยมีความสดใสมีความเบิกบานมากขึ้นมีความโกรธพยาบาท เอ่อน้อยลง มีแต่ความรู้สึกว่าปวดนิดหน่อยเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ แล้วก็ต้องระวังจะรู้สึก ว่าหนักหรือไม่หนัก แต่ไม่รู้สึกทรมานอะไรเลยค่ะอันนี้คือพลังยินดี ทรมานเท่ากับฝุ่นปลายเล็บ